สวัสดีครับ งานวิจัยล่าสุดเนี่ยพบว่าคนที่นอนดึกเนี่ยอาจจะมีระดับสติปัญญาที่สูงกว่าคนทั่วไปนะครับ นักวิจัยพบว่าคนที่นอนดึกเนี่ยมักจะมีทักษะการแก้ปัญหาที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์สูง แล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ การที่พวกเขาเลือกใช้ชีวิตแบบนอนดึกเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงความชอบในรูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเชื่อมโยงกับความยืดหยุ่นทางความคิดหรือว่า cognitive flexibility นะครับ แม้รูปแบบการนอนดึกเนี่ยจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ว่างานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าความฉลาดเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับนิสัยการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากมาตรฐานทั่วไปนะครับ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าการที่คุณนอนดึก หรือว่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนนอนดึกเนี่ยจะทำให้คุณฉลาดขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าผลจากการศึกษาและวิจัยเนี่ยพบความเชื่อมโยงและความสัมพันธ์กันระหว่างคนที่นอนดึกกับคนที่สามารถทำแบบทดสอบด้านสติปัญญาได้คะแนนสูงเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครที่เป็นคนที่เป็น night owl หรือว่านกฮูกกลางคืนที่ชอบนอนดึกชอบใช้เวลาช่วงกลางคืนอยู่แล้วเนี่ยก็ลองไปทำแบบทดสอบดูก็ได้นะครับ คุณอาจจะมี IQ หรือว่าระดับสติปัญญาบางอย่างที่อาจจะได้คะแนนมากกว่าคนอีกประเภทที่ตื่นเช้าก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่นอนดึก หรือว่าชอบใช้เวลากลางคืนจะเป็นอย่างนั้นทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าผลการศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีความเกี่ยวข้องที่ทำให้เราได้เห็นกันนะครับ